ลุงขอเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุมากกว่า สิบห้า ปีขึ้นไป อาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม ใครที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
เดี๋ยวเอารายชื่อคนแฮ็กให้อ่ะสองคน
อ้าวเคยส่งให้แล้วนี่
ไอคนที่
ใช่
ให้รายงานนะ
เออ
เออ
คนนั้นเหรอที่มึงเคยส่งให้พี่อะนะมิก
ใช่ใช่นั่น
อ๋อเขารับเรื่องได้เลยเหรอ
รับเรื่องได้แต่ว่าเขาไม่ใช่แผนกแบนนะเขาแบบเขาเป็นหนึ่งในทีมงานที่ดูแล
ต้องเอาหน่อยแล้ววะไอ้เหี้ยนี่มันแบบเหิมเกินมาก
คน
แม่งแฮกระยำ
คน
ไทย
คือถ้ามีคลิปอะ
เออ
ส่งไปอะ
เป็นเวียดนาม
ชื่อพร้อมแบบ ยู ไอ ดี อะส่งไปเขาอันนี้ให้เขาจัดการตรวจ
มีคนไทยแฮกเปิดทีมด้วยพี่
ตักพักห้องนี้แหละแฮกไปจัด
สวยๆเลย
แต่จริงๆนะคือความต่างของการกดแรงแบบ delay กับไม่ delay แม่งคนละเรื่องเลยจริงเลิกเล่นอ่ะจริงตอนเนี้ย delay แม่งทุกวันอ่ะถ้าเล่นแรงกันนะ
ที่เลเท่าไหร่
จริงๆสามสิบวิก็พอแล้วแต่พอดีมัน
แต่ไปไปกดมาก็ไม่เจอนะ
ก็ดีแล้ว
กดโซโล่ดิ
เนี่ยสมองไหนบอกนะพี่
ไงล่ะเศษแย่งเก็บลูกแก้ว
ตัดมีตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้พี่
อ่าจาก B จาก B ยกไป A
เดี๋ยวจะสแกนให้เอาละบอกเอาละบอก
เอาพี่เอาเอา
มือด้วย
เอา
เดี๋ยวผมเตรียม smoke แล้วพี่
ไป
smoke แล้ว
ในบอมพี่
smoke short แล้วพี่
ในบอมเจ็บพี่เก้าสิบ
สวยพี่เฮ้ย
เอาโดนนะเอาโดนไปทั้งหมดฮะ
เหยียดเค
น่าสงสารชิบหายเลยแบบโดนโดน
มอบอะมอบอะแบบไอ้เหี้ยยอมมอบตัว
วิ่งออก smoke มาติดแต่ติดกล้องเท่จัดเลยพี่
เออเจ็บมือ
ไปดูช่องเพื่อนบ้านเราได้นะฮะไอ้พิกาบูเกมมิ่งฮะ
ขอ smoke กลางเลยดิยู
ได้พี่ตรงไหนพี่มีลิงก์หรือเอ้ยไม่ใช่ดิ
กลางอะ short อะ smoke ทุกวินเลย
ได้พี่
ฝั่งเขาไม่ smoke ปะ
smoke พี่
เอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่บอกมาละมาละ
พี่มาฝั่งบอม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะชิงชิงเข้าไปในช็อตนะบอย
ได้เดี๋ยวล็อกหลังให้
โหมันซื้อก่อน
หน้าบีหน้าบีมี
พี่บาครับขอคิวหน่อย
นี่ปะโอเค
มาหน่อยมาหน่อยอ๋อมันดีโค้นี่หว่าลืม
สองตัวสองตัว heaven สองตัว
One enemy remaining.
วางวางวางพี่บาสวางพี่บาส
ได้ด้วยเหรอ
ไม่ทันแล้วได้ครับได้เงินสามร้อยทุกคนแล้วก็ได้ ulti หนึ่งเม็ด
อ๋อนึกว่าพี่นึกว่ามันขึ้นแล้วมันไม่อันนี้
ไม่ไม่
นึกว่าแบบมันขึ้นวินแล้วมันแบบไม่ได้อะไร
เดี๋ยวเขาน่าจะปรับอ่ะตอนนี้มันน่าจะบั๊กอยู่
มันมันควรควรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เคาน์เตอร์
ทำไมกูทำไมกูฉีดสเปรย์ไม่ได้วะ
เคาน์เตอร์ได้นี่พี่ใช่ปะ
ได้เหรอ
ได้แต่ได้น้อย
ไปแล้วแล้วแล้วรัง
เออได้สามร้อย
นี้ก็ได้อ่ะ
ได้ตอนได้ตอนเวลาหมดนะพี่
อ่ะนะฮะก็ได้
มิกเก็บไป
ไม่เคยดูคลิปสนุก
พี่ล็อกให้
แกนสดน่าสงสารจริงตอนนี้
ขออนุญาตเข้าบอมด้วยความเร็วสูงแบบหล่อๆมีสแกนมีอะไรปะ
โอ้โหในในในบอม
ลบลบ
แฟชช็อตแล้วพี่แฟชช็อตแล้ว ผมไม่มีสมองนะ
ได้
ให้เป็นตัวนึง
เม็ดเดียว
โอ้โหเข้าหัวกูไงหน้าเชิดเลยสัตว์อยู่กลางตัวหนึ่งเจ็ดแปดบริชบริช
ตายพี่
Last player standing.
ตัดกับเฮเว่น
อุ้ย
อุ้ย
เอาอยู่ไอ้คนเนี้ย
มันเห็นแขนพี่อะ
มันดันบีเคลียร์ ตักยิงไงดิคนหนึ่ง
อ่ะบัก
บีเหรอ
ได้บีดันออกมาสองวินแล้ว
ไซเฟอร์มันจะโดนเนี้ย เสีย position
ยึดกลางให้
เดี๋ยว smoke short ให้
คือมันป่ามาเลยเหรอบอย บอยมันป่ามาเลยใช่ปะ
มันใช่มันเดินออกมาพี่ผมไม่รู้มันปาดเปล่าแต่มันเดินออกมา
ผมตามอยู่ใช่
ช็อตดันพี่ช็อตดัน
มันมันมันแฟดได้บ่อยจังวะ
One enemy remaining.
มาเก็บ bomb ให้
ไอเอตัวท้าย
โอ้โหไม่ทันในสัตว์
เจ็บมากใจนะ
heaven heaven อยู่ตรงบันได heaven
Take out Cypher's cameras.
Can someone get this?
When he's blind.
ยูดรอปพี่หน่อยดู
Thank you.
Thank you.
พี่ตอนนี้พี่อยู่อยู่แรงอะไรครับ
สามไอ้อิมสองกดไม่ขึ้นแล้วแฮกมันเยอะ
ไปเล่นให้มันอิ่มเลย
โคตรมั่นใจถ้าไม่โดนแฮกแม่งป่านนี้แม่งเดียวละ
พี่บ้ามีฮิวไหม
อุ้ย
พี่บ้ามีฮิวไหมครับ
มีอะไรนะนี่
ฮิวครับ
ไอสัตว์เหยียบยิงไม่โดน
วะ
เชื่ออะไรเนี่ย มันเด้งเหรอวะ
อ๋อโดนแปดเต็มตัวเดียวพี่
พี่บัสถือบอม
พี่บ้าโยนมาก็ได้
เอ้า
มาก็ได้
ไอเฮียนั่นน่าจะดันบินนะพี่ไอไซเฟอร์น่าจะดันบี เอาเนี่ยมาแล้วอีกตัว มันไม่มีแฟลชแล้วนะพี่เอ้ย
No charges left.
เซฟเปล่าไม่รู้ น่าจะไปช็อตระวัง
ไปกลางไปกลางมันก็มาเก็ต
เรียบร้อยหาย ไม่ได้แข่งแพ้ครับ แค่ไม่ได้แข่ง
ห้ามพูดคำว่าแพ้ว่ายังไม่ได้แข่ง
อย่าใช้คำว่าแพ้
เออ
เหมือนโดนตบหน้าเมื่อกี้ เขาบอกว่ายังไม่ได้แข่ง
March through them.
อยากได้อยากได้ลูกแก้วอ่ะ
เดี๋ยวผมแฟลชให้จังหวะแรกแฟลชสวนแล้วเมื่อกี้
เจ็บมากกูบอกเลยเอาลองไว้นะ
อุ้ย
หายแล้วกูบอก
อุ้ย
อุ้ยเอ้าเฮียกลางเอดัน
อ้าว
เฮียไซเฟอร์ไปดันเอ
เอ้าแล้วทำไม
ไม่ใช่เอนี่หว่า
อ๋
อมันดันออกมันดันออกเชื่อมเหรอวะ
วาง
พี่บาสพี่เดินเอมาใช่ปะ
เออ ไม่แต่พี่พี่เข้าเอยาวนะ
เออมันดันออกช็อตมาพี่
บอยมาบอย
Your duty is not over.
ได้เหรอวะพี่
One enemy remaining.
ชุบละทิ้งด้วยชุบละทิ้งด้วยของจริง
นี่มันดันกลางมา
อ่าอยู่ตลาดพี่
Nice shot เลยว่ะ นี่ nice shot เลยว่ะเอาแล้ว
เทเกินวิ่งยิงหัว
เกิดแล้วครับมันแถบ
They're losing heart.
หงุดหงิดเลยอ่ะวันนี้แบบไปเล่นแล้วเวลาเจอห้องที่แบบในห้องเป็น Plat แล้วเราเป็น Immortal คนเดียวแล้วฝั่งตรงข้ามเป็น Immortal คือสู้ไม่ได้เลยเพราะปืนกลสู้ไม่ได้ คือถ้าต้องแบกทีมอ่ะตอนในมันแบกทีมไม่ได้เพราะมันมันไม่มีเงินซื้อทุก win อ่ะ
แพงจัดเลย
ต้องเล่น Jett อ่ะถ้างั้นถ้าจะแบก
มกด้วยอยู่
เงินแล้วไม่ไม่ drop ปืนเพื่อน
ตอนนี้ผม smoke ไอ้ตรงกลางให้ก่อน
ไอ้ดัน พี่ดันผู้ผิด
ก็อ่านถูกเดี๋ยวมันอยู่ในกูรอนแฟดมิกสวย
โอ้โหซาก
bomb drop drop bomb bomb อยู่ที่อื่นอ่ะ
กดสเปรย์
ต้องไปเอง
เติมเลือดละ
เจอกันเอ
I have the spike.
ติดน้ำแข็งว่ะ
เอ้าไอ้ที่นี่อยู่เอ เอเคลียร์พี่วางเลย บัส
ปั๊บเปิดแล้วเนี่ย
Spike planted.
ปิดเลยก็ได้พี่ว่า เห็นไปแล้วบอก
เออมิกรอ มัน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 ฝืนมา
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ย
เย้
เท่เกิน
เค
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงได้ยินป่ะมิก
แล้ววะ
ได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยินเสียง
ได้ยินตอนมันฝืนใช่ไหม
ใช่
โอเคนึกว่าแบบได้ยินเฉพาะตรงฝั่งพี่บาส
มันฝืนอะไรฝืนเหยียบน้ำแข็งเหรอ
ใช่มันเหยียบน้ำแข็งมาพี่
ทำไมกูไม่ได้ยินกูใช้หูฟังรุ่นเดียวกับมึงนี่ไอ้บอย
ผมดูโตพี่อยู่เมื่อกี้ ไม่รู้ว่าคนตายกับคนเล่นมันได้ยินเท่ากันหรือเปล่า
กูว่าหูหูอ่ะมีปัญหาอะไรเฮียหูกูนี่แหละเฮีย
เท่ากันผมไม่ได้ยิน
ฟังไม่เป็นมากกว่า
ถ้ามีเสียงชาร์จวิญญาณตีตัวแล้วนะ
ได้ครับผม
จะจบนะจบเอละ
One enemy remaining.
อยู่ B main พี่ B main
ขอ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 
B main B main B main
เจโดมีขอ
Spike planted.
เย้เอาจนได้
คืออะไรไม่ยอมน้อยหน้าอย่างนั้นอ่ะใช่คืออยากจะอยากจะตีคู่ขึ้นมาไม่ยอมน้อยหน้าใช่
มัน eco พี่
กูนึกถึงเจสันเมื่อกี้
eco killer
eco killer กูนึกถึงเจสันเมื่อกี้
สอง F อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนี้นี่เขาจริงจัง gaming มันอ่ะหรือเรายิงโหดไป
เราโหด
ไม่จริงจังดิพี่ไป
ดูฮีโร่แล้วก็น่าจะจริงจังอยู่นะ
ไอ้เมื่อกี้แบบเดินไปยิงคือแบบสองสามนัดตายสองนัดตายแบบอะไรวะเนี่ยที่ใครใครมาส่งวิญญาณมาเนี่ยขอขอลองอีกทีดิ
มึงอะนะ
ส่งวิญญาณตัวเองมาพี่
คือเมื่อกี้สิบห้าตัวที่ยิงมาคือแบบสองสามนัดอะอะไรวะ
ปล่อยไปละ
ล่อสินะ
เดี๋ยวก็โดดสแกนให้มึง
โอ้ยเอสองตัวโอ้โหบอมอยู่ที่ผม
ใกล้
Revealing area.
ยิงไปแล้วฉีเฉียบ
เฮียแม่งแม่งอากลางวอลเลยว่ะ
เก็บติดกันแล้วเดี๋ยวติดเปิดให้
โดนหาให้
I know exactly where you
บอมไม่อยู่กับเราอะคือเราเข้าไป
มาเก็ตไม่มี
Enemy mark.
ตรงกลางตรงกลางเห็นปะยิงให้รู้หน่อยยิงให้รู้หน่อย
ยิงทะลุหน่อยอ๋อบอมยังอยู่ A อยู่เลยเอาไปไป A ก็ได้
ไม่นี่ตุ๋ยแล้วตุ๋ยแล้ว
บอมไม่ได้อ่ะมาช่วยก่อน
ช็อตช็อตช็อตโคตรโลพี่
โอ้โหเข้าหัวนายเอนายเอ
แฟดอะพี่เอาปะ
กี่ตัวกี่ตัว
จะเอา
ตัวเดียวเห็นตัวเดียวเห็นเห็นแค่ไอ้นั่นน่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อ๋อโอเคโอเค
แค่เลน่า
ทุบตรงไหน
ตรงนั้นแหละพี่สามตัวสามตัวเลยสามตัวเลย
แป๊บนึง
ขวาลึกขวาลึกมิกกี้
Thirty seconds left. One enemy remaining.
ขวาอ่านั่นแหละพี่พี่เอ้ยพี่มีนัดมีปะ
สวย
เดี๋ยววะ
อยู่ในบอมอยู่ในบอมเออถ้าคือถ้าพี่ยิงไม่เจอมันก็อยู่ในบอมไหม
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ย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 
เป้าเป้าอย่างนี้มันสเปรย์มันดอกกากจับเป้าเล็กน่ะ
คิดไปเองพี่ พี่ก็สมกไปครับ
เราเราเอาหมดอ่ะ
อุ้ย
ก็น่าจะเอาอยู่นะ
กูตายเพราะกูเองหรือพี่เอ๋ยวะเมื่อกี้กูอยากรู้เหมือนกันเหมือนกัน
มันฟรีไฟ
ไม่หมายถึงแบบมันจะยิงพี่หรือเปล่าอะไรเมื่อกี้
ไม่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 
เอ่อเดี๋ยวจะไป market นะ
อันติฟรีเลยสัตว์
ไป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  market นะ บ๊อบ บอม
One enemy remaining.
เล่นเอ เอาดิพี่บัส สวย
กูกำลังไอ้เหี้ยยุ่งกับแท็บอยู่
If we go easy on them, they will never learn.
เฮ้ยโอ้แบบนี้
ขอ skin Vandal หน่อยดิ
แบบนี้เราหลอม
ไม่เอา
เอาอะไร
เอาอันที่มันมีแบบมีแสงไม่เอา
นี่มีแสง
อันนี้ก็ได้ไม่อันที่ยิงแล้วเป็นมีเสียงกิ้วอะนะ
อ๋อ
อ๋อของกู
ผมมีพี่ผมมีเอาไป
เอาเอา
เลือกเยอะด้วย
อันนี้อันนี้พวงกุญแจสวยนะนะดูดิ
อันนี้ทิ้งไว้แล้วกัน
นี่นี่พวงกุญแจก็สวย
ไม่เอาจะเอามีแสง
เงินเหลือก็มาไอ้เหี้ยยังเหลืออีกตั้งสองวิน
พี่เอไม่ซื้อก่อพี่
โอ้ยเชี่ยมึงจะสับดับปืนไอ้เหี้ย
ไปดิดิ
โมกอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
Our spike is down.
โอ้ชาลีแล้วบอมตกชาสองตัวสองตัว
อ่าเอตัวเอสุดท้ายเอ
Last round before the switch.
เอามาเอามาเอามามีเงินอยู่เดี๋ยวซื้อให้ก็ได้
เดี๋ยวซื้อให้เลยพี่เรารวยพี่ไป
โอเคไม่เล่นแล้วสไนมันมีสองแฟตตรง บี อ่ะมันจะช้าแต่ว่าถ้ามันเจอสเต็ปเรสขั้นเทพมันอาจจะช็อก
เดี๋ยวพุ่งไปเลยเหรอ
ไม่พุ่ง
เอ้า
นี่ไง <laughs> ไฟนักหรือ
อยู่พิซซ่าอยู่พิซซ่า
เฮ้ย
สองตัวสองตัวมิกสองตัว
One enemy remaining.
โอ้ยอันนี้คือเขานัดใครซ้อม
Switching sides.
อ๋อมาเจอกันเฉย
ๆ อ้าวหมายถึงอะไรนะมาเจอเฉยๆคือเจอกันในเกมหรือว่าเจอกันใน
เจอกันในเกม
ในเกมเหรอ
ใช่
แล้วเขาบอกว่าห้าห้ากันไหมอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อไม่ไม่ตอนบ่ายพี่เล่นแล้วเจอไอ้คนคนหนึ่งอ่ะชื่ออะไรเนี่ยชื่อพิคาบูเนี่ย
อ่ะ
มันไม่ด่าพี่
ก็เลย
เออมันเป็นคนดีพี่เล่นเฮี้ยมากมันไม่ด่าด้วย
ไม่ไม่แล้วยังไงต่อ
ก็เลยว่าก็เลยชวน scrim
พี่ชวนเหรอ
เออ
พี่ชวนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เพราะเขาชวน
เอเชีย ลองบีนะ
ไม่เห็นอะ
ไปกลางมีกลางมี
ไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยมีตัวหนึ่ง
หน้าบีครับหน้าบี
ไปมิก
เฮ้ย
One enemy remaining.
I survived much worse than you.
ว้า
Match point.
Put them to sleep.
โอเค
บอกมันโนพี่ชนะแล้วพอพี่
ใจหมาสัตว์
Keep them out.
I change some player
เด็ดเค ไม่ต้องสืบ คนสุดท้ายแน่เลย เฮ้ย
เฮ้ย
เดิน
ธรรมดาน้อง
ๆโอ้ ยิงโดนอย่างน้อย
One enemy remaining.
โดนแฟดตัวท้ายมีปืนนะอยู่บีบอมดรอป
แฟดเอาไหมพี่เดี๋ยวผมแฟดให้
เอาดิ
แฟดไปแล้วพี่
เช็คขวาพี่
พี่จอน
เอาวะ
อ้อมซีทีมัน
เฮ้ย
ไปไหนเนี่ยบอมดรอป
อ้อมซีทีมั้งพี่
ใช่เหรอ
น่าใช่นั่นใช่ใช่อ้อมซีที
ทำไมเป้ามันบานจังวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
ว่าแล้ว
Defenders win.
อ้อมสกไกลเลย
มันเปลี่ยนคนว่ะ
แต่ว่าตาหน้าเขาจริง
แต่ไม่รู้อะตามเมื่อกี้คือเขาไม่น่าจะสู้ได้อะเพราะแบบยิงไม่เกินสามนัดอะ
เข้า
แบบไม่รู้พลังแฝงบ้าอะไรไม่รู้
ใช่ปะ
เอาคอ เอาคอ
แตก